ผู้ชมที่เคารพครับตลอดช่วงบ่ายของวันนี้นะครับบรรยากาศภายในบริเวณศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังนะครับก็เนืองแน่นไปด้วยบุคคลสำคัญรวมทั้งประชาชนเป็นจำนวนมากแต่งกายด้วยชุดดำพร้อมกับใบหน้าที่เศร้าโศกนะครับเพื่อมา เฝ้ารอเข้าร่วมพิธีถวายน้ำสรงพระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เป็นจำนวนนับกว่าหมื่นคนนะครับตั้งแต่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทหารและพลเรือนผู้มีชื่อเสียงแล้วก็วงการดาราด้วยนะครับ สำหรับนายแพทย์เสมพริ้งพวงแก้วปัจจุบันเป็นรองประธานมูลนิธิหม่อมเจ้าหญิงบุญจีราธรชุมพลจุฑาทุตซึ่งปัจจุบันอายุกว่า 96 ปีนะครับก็ได้มาร่วมพิธีถวายน้ำสรงพระศพด้วยแล้วก็เป็นอีกผู้หนึ่งนะครับที่เคยถวายงานรับใช้สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอกล่าวว่าถือเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของพระสงฆ์นิกรชาวไทยซึ่งโดยส่วนตัวแล้วหมอเสมรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้มีโอกาสกราบบังคมทูลลาพระองค์ท่านเช่นนี้เนื่องจากว่าหมอเสมเป็นบุคคลหนึ่งที่ถวายงานรับใช้พระองค์อย่างใกล้ชิดมาตลอดจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้หมอเสมยังกล่าวต่อไปว่าพระองค์ทรงเป็นบุคคลที่มีความรู้ความอ่อนโยนทรงมีพระเมตตาทรงเป็นผู้เสียสละและมีพระปรีชาสามารถทรงมีหิริโอตปะทรงมีความอดทนและไม่โปรดให้ใช้ความรุนแรง หมอเสมยังกล่าวต่อไปว่าอยากให้ประชาชนชาวไทยนะครับยึดถือสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในการดำรงชีวิต และในจำนวนนี้ก็มีครอบครัวโสพลพนิษฐ์นะครับนำโดยนายชาตรีโสพลพนิษฐ์พร้อมด้วยลูกชายคนโตคือนายชาติสิริโสพลพนิษฐ์และก็อินทิราลูกสะใภ้และก็ทีมผู้บริหารระดับสูงของกรุงเทพมหานครนะครับธนาคารกรุงเทพมหานคร มาร่วมพิธีด้วยโดยเจ้าสัวชาตรีกล่าวพร้อมกับใบหน้าที่แสดงถึงความเสียใจว่าทราบข่าวการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์จากวิทยุก่อนหน้านี้ก็ได้ทำใจอยู่แล้วเพราะทราบข่าวว่าพระองค์ทรงมีพระอาการหนัก และในวันนี้พอทราบข่าวตอนเช้าก็เลยชักชวนครอบครัวและก็คณะผู้บริหารของธนาคารกรุงเทพเข้า มา ถวายน้ำสรงพระศพก่อนนะครับส่วนท่านผู้หญิงยศวดีอัมพรไพศาลเจ้าของโรงเรียนอัมพรไพศาลแม้ว่าจะมีอายุมากถึง100 ปีกับ 8 เดือนนะครับแต่เมื่อทราบข่าวการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอก็รู้สึกใจหายและก็รีบเดินทางมาโดยตั้งใจมาเพื่อถวายน้ำสรงพระศพ แม้ว่าส่วนตัวแล้วท่านผู้หญิงยศวดีจะไม่เคยมีโอกาสถวายงานแก่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอแต่ก็ปลาบปลื้มในพระจริยวัตรต่างๆของพระองค์อย่างมากเพราะทุกครั้งที่มีโอกาสเข้าเฝ้าใกล้ชิดก็รู้สึกประทับใจในพระปรีชาสามารถของพระองค์ทางด้านภาษาที่ตรัสได้ถึง5ภาษาด้วยกัน โดยส่วนตัวแล้วดิฉันได้ยึดพระองค์เป็นแบบอย่างในการทำคุณงามความดีและก็ความขยันซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นพลังที่ช่วยให้ดิฉันมีอายุยืนยาวถึงวันนี้รวมทั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยมีรับสั่งกับดิฉันว่าขอให้อายุถึง108 ปีเลยทีเดียวครับ
ครับ และเพื่อให้การ